อันนี้มาเปลี่ยนโชคนะครับ โชค X-Max เนาะ ไม่ว่าจะเป็น PCX ปี ตั้งแต่ปี 2018 ตัว 150 เนาะถึงปี 2020 ถ้าใส่โชค X-Max อ่ะความสูงจะเท่าเดิมนะ แต่ถ้าเป็นตัว 160 แล้วอ่ะถ้าใส่โชค X-Max ความสูงจะเตี้ยลง 1.5 เซนนะ แล้วมีประเด็นว่า ตัว PCX 160 160 เดี๋ยวแป๊บนึงผมวางโชคแป๊บนึง เป็น160 160เนี่ยถอดน็อตตัวเมียจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะ เนี่ยดูเลย
รอบกันนะ ให้หนูก็แล้วแต่ไปจำพี่หนูนะ
น็อตตัวเมียจะอยู่ฝั่งตรงข้าม เนี่ยถ้าเป็น150ปี 2018 ถึง 20 จะอยู่ฝั่งนี้ แต่ถ้าเป็น160จะหันตัวเมียอยู่ฝั่งนี้ จะเอาง่ายตรงข้ามกันนะ แล้วทีนี้มีคนว่ามีช่าง เขาบอกว่าทำไมต้องถอด u box เปลี่ยนโช้คเฉยๆแต่ไอ้เนี้ยพูดในกรณีตัว160เนาะ แต่ถ้าเป็น150มันต้องถอดอยู่แล้วแหละแต่160เขาบอกทำไมต้องถอด u box แค่เอากุญแจล้วงก็ได้แล้วเขาบอก ถามว่าถอดอะถอดได้ครับถอดในกรณีเปลี่ยนโช้คเดิมนะ แต่ถ้าเปลี่ยนโช้คใส่โช้ค X-Max มันติดอะไรรู้ไหม เนี่ย มันติดตัวนี้เนี่ย นี่ มันอ้วน ดูเนี่ย มันอ้วนกว่าโช้คเดิม แจมันเลยเข้าไม่ได้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเป็นโช้คเดิมล้วงก็ได้ไม่ต้องถอด u box ตัว160นะ แต่150มันต้องถอดเพราะตัวเมียอยู่ฝั่งนี้ ตัวเมียมันหันเข้าใน ถ้าเป็นตัว160ตัวเมียจะหันออกนอก โอเคเนาะรู้เรื่องกระเบื้องร้าว ก็คือถ้ามีความสามารถไม่ต้องถอดก็ได้แต่อย่าไปทำให้โช้คเขาถลอกแค่นั้นแหละ อันนั้นแล้วแต่ความสามารถส่วนบุคคล ครับโอเคครับ รู้เรื่องกระเบื้องร้าว วัยรุ่นฝาเทา